สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคครับ มื้อนี้ครับช่วงบ่ายๆของวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ทางช่องเฮาวิไลให้โชคครับ สีน้ำผ้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ไปสรุปยอด ตัวเลขที่ชนกันหลายสำนัก นะครับสิมีสำนักใดแน่ แนวทางตัวเลขที่ชนกัน เป็นแนวทางประจำงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ว่าสิมีสำนักใดแน่ มีตัวเลขแนวทางตัวใดแน่ที่ชนกันนะครับ ทางแอดสิมาสรุป ให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งสดๆกันนะครับว่า มีตัวเลขใดที่มาแห้งและก็ชนกัน มีสำนักใดแน่ ครับ เอฟ ซี เข้ามาแล้วครับถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญครับ เอฟ ซี อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับ สิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ เพราะว่าทางช่องเข้าไปติดตามแนวทางกันหลายสำนักและก็เซียนหลายเซียนนะครับ เพื่อมีสำนักโดนอกโดนใจพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องก็สิบ่ได้พลาดข่าวสารกัน นะครับ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางที่ชนกันสิมีสำนักใดแน่ เข้ามาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับ อ่ะครับเข้ามาเบิ่งนำกันครับ เอฟ ซี ครับ เริ่มจากปูขุนหรือว่าปูหนึ่งศูนย์ครับสูตรคัมภีร์เงินล้านนะครับ มีตัวใดแน่นะครับ เริ่มประเดิมกันเลยนะครับ มีครับมี สามศูนย์ สามแปด นะครับแล้วก็หกสามนะครับพี่น้องอาจสิไปเร็วจังหน่อยเด้อครับพี่น้องเด้อเพราะว่า ทุกคลิปนี่ที่เฮาเสนอไปแล้วนะครับทุกสำนักเสนอไปแล้วนี่มาสรุปให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งกันนะครับ คือก็คือแปดสามสามแปดนะครับ แล้วก็ สามศูนย์ศูนย์สามเด้อครับอ่า ไปเร็วจักหน่อยนะครับต่อมาครับ เป็นแนวทางของปู สามแปดครับพี่น้องชัดเจนเนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องที่ชนกันนะครับแปดสาม นะครับแปดสามหกสาม แปดสามหกสามนี่เป็นแนวทางของปูสามแปดนะครับ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ไปเร็วจังน้อยนะครับเพราะว่า เป็นการสรุปรวมกัน นะครับที่สำนักใดที่ชนกันนะครับนี่ครับเป็นล็อกเงินล้านนะครับ ของปู ขุน ปูหนึ่งศูนย์เฮ้าครับเห็นว่าพี่น้อง สามแปด แปดสามพี่น้อง ครับเห็นชัดเจนนะครับเนาะแปดสามสามแปดที่ชนกันนะครับกับมีเกตซี โอ้เขาไพ่ครับเกตห้าหกสี่ยังสี่ครับ นี่ครับถือว่าชนกันเนาะเป็นล็อกเงินล้านของปู หนึ่งศูนย์หรือว่าปูขุนนะครับเอาไปเร็วจังน้อยด้วยครับพี่น้อง มาอีกครับอีกสำนักหนึ่งก็คือปูหาเก้าสี่นะครับแนวทางตัวเลขที่ชนกันนะครับมีแปดสามสามแปดนะครับพี่น้อง นี่นะครับ วิ่ง นะครับ วิ่งสาม กับสี่นี่ครับเลขวิ่งของปูหาเก้าสี่ ที่ชนกันก็มีหนึ่งแปด และก็สามแปดนะครับ นี่เป็นตัวเลขที่ชนกันของปูห้าเก้าสี่ครับต่อไปครับสูตรสายเดา ของปูโคราชนะครับ สูตรสายเดาของปูโคราชนะครับเนี่ยว่าพี่น้องแปดสาม เก้าห้า สรุปตัวเลขที่ชนกันนะครับนี่เป็นสูตรสายเดาของปู่โคราชนะครับแปดสามนะครับไปเร็วจักหน่อยเด้อครับ เอฟ ซี นะครับ ต่อมาปู่สามหกบ้านท่าโพครับ แนวทางที่ชนกันพี่น้อง นี่ครับมีศูนย์สามหนึ่งแปด นะครับหนึ่งแปดนี่ก็หลายสำนักกับศูนย์สามสามศูนย์นะครับ ปู่สามหกท่าโพบ้านท่าโพนะครับ นี่ครับแนวทางที่ชนกันศูนย์สามหนึ่งแปดนะครับเอา ไปเร็วจังหน่อยได้ครับเด้อต่อมาครับเป็นแนวทางของวิไลให้โชคครับก็คือของผมเองนะครับ นี่ครับพี่น้องแปดสามที่ชนกันนะครับศูนย์สาม นะครับ แนวทางตัวเลขที่ชนกัน แปดสามศูนย์สามนะครับของวิไลให้โชคนี่ก็ชนคือกันนะครับ ต่อมาครับของ ครูบาบ้านโนนนะครับ ครูบาบ้านโนนนะครับที่ชนกันอีกสำนักหนึ่ง นะครับเลขติดของครูบาครับพี่น้องหนึ่งสองสามไม่เคยผ่านจักเทียครับเลขติดของครูบาบ้านโนน มีตลอดเห็นตลอดนะครับเลขติดของครูบา ไม่เคยหลุดไม่เคยผ่านนะครับเดินดีมาตลอดหนึ่งแปดครับ สามแปด นี่ครับสรุปตัวเลขที่ชนกันเด้อครับ ของครูบาบ้านโนนนะครับ ต่อมาครับ ปูหาเก้าซีนะครับพี่น้องวิ่งแปดกับสามเลยครับ ปูว่าอาจสิกอดข้อกันมากครับปูก็เน้นไปที่แปดสาม นะครับ แนวทางที่ชนกันพี่น้องศูนย์สามเนี่ย ครับเบิ่งง่ายๆเลยแปดสามศูนย์สาม อ่า พี่น้องไปเรื่อยจังหน่อยเด้อครับเด้อ ต่อมาแนวทางปู่ลึกลับครับโค้งสุดท้ายครับ พี่น้อง ศูนย์สามสามศูนย์ที่ชนกันนะครับ ปู่ลึกลับงวดก่อนปู่กับไหมานะครับ ห้าศูนย์เม็ดเดียว นะครับปู่ลึกลับนี่เป็นโค้งสุดท้ายเลยครับฟันมาสองคูหกแปดกับสามศูนย์นะครับ ต่อมาครับเป็นแนวทางปู่โคราชสูตรลับๆเลขลับๆสรุปบนล่างร่วมกันนะครับ ชุดสรุปบนล่างร่วมกันนะครับพี่น้อง มีตัวไหนพี่น้องเห็นบอกครับ สามศูนย์ศูนย์สามนี่ครับ ที่ชนกันหลายสำนักนะครับ อ่าไปเร็วจังหน่อยครับต่อมาครับ เป็นแนวทางของปู่โอ้ขออภัยครับของเซียนศักดิ์คลองถม นะครับของเซียนศักดิ์คลองถมครับ เห็นบ่พี่น้องศูนย์สาม นะครับศูนย์สามของเซียนศักดิ์คลองถมกับชนคือกันนะครับ ศูนย์สาม นี่ครับเป็นแนวทางของเซียนศักดิ์คลองถม หกสามจังสี่ครับหกสามนี่ก็มาหลายสำนักคือกัน ของเซียนศักดิ์มาส้นกันมีหกสามศูนย์สาม เซียนศักดิ์คลองถมนะครับ ไปเร็วจังหน่อยเด้อครับ เอฟ ซี ครับอามีอยากมีร่มเลยนะครับ เอฟ ซี ครับอยากมีร่มนะครับ ต่อมาเป็นสายด่วนสกลนครนะครับสายด่วนสกลนครหนึ่งแปดครับพี่น้อง ที่ชน นะครับที่ชนนะครับหนึ่งแปด ของสายด่วนสกลนครนะครับ อ่ากลับไปเร็วจังหน่อยนะครับเด้อ ต่อมาเป็นของชบาพารวยครับของชบาพารวยอันนี้ของเพิ่นเป็นล่างอย่างเดียวครับพี่น้องชุดล่างอย่างเดียวของเพิ่นครับแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะครับที่ชนกันกับหลายสำนักคือกันแปดหนึ่งหนึ่งแปดของเพิ่นเด้อ ของฉบาพารวยนะครับอ่าไปเร็วจังหน่อยนะครับพี่น้อง ต่อมาครับ ถือว่าสรุปโค้งสุดท้ายท้ายสุด นะครับของคุณแม่แปดสามนะครับ ของคุณแม่แปดสามครับมีตัวใดแน่พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หนึ่งแปด สามศูนย์ นะครับหนึ่งแปดกับสามศูนย์นะครับ ที่ชนกัน นะครับของคุณแม่แปดสาม สุดโค้งสุดท้ายท้ายสุดของเพิ่นนะครับ อ้าว นี่เป็นสรุปยอด ตัวเลขแนวทางที่ชนกันนะครับ อ่า เป็นแนวทางที่ชนกันนะครับก็ถือว่าหลายสำนักอยู่นะครับ เหยียบสิบกว่าสำนักนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องครับถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนะครับ สรุปแล้วก็คือมีแปดสามสามแปด สามศูนย์ศูนย์สาม หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับ ที่ชนกันหลายสำนักนะครับแปดสามสามแปด หนึ่งแปดแปดหนึ่ง สามศูนย์ศูนย์สามเอา มักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ เอฟ ซี เฮ้าทางช่องได้มีเฮกันใส่ปีใหม่นะครับพี่น้องส่งท้ายปีเก่าน้ำกันสุดท้ายนี้ขอให้ที่ทุกท่านนะครับอยู่ดีมีแห้งครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ